ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวย รัฐบาลไทยนะคะ ชุดล่างนะคะ ชุดรวยล่างที่นาค ชนตัวเลขนะคะ แต่ละงวดนะคะก็คือ นาคจะใช้ชุดนี้เข้าร่วมในการคัดตัวเลขออกมานะคะ ในการคัดตัวเลขออกมานะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่อง ไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ชอบในตัวเลขมันเหมือนกันนะคะเนาะอันนี้เราก็มาว่าด้วยสูตรยืนที่สูตรกันนะคะเพื่อนพี่ นะคะ อันไหนที่ได้คะแนนเราก็เอาอันนั้นนะคะขึ้นมาหยิบยกขึ้นมาให้ได้ชมกันนะคะ เราก็ว่ากันต่อนะคะเพื่อนพี่ทุกอย่างนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าตัวเลขมันจะออกมาแบบไหน แต่เราก็ต้องหาสูตรนะคะ คือมาชนมายืนกันนะคะ เพื่อที่จะได้ตัวเลขเด่น งวดนั้นๆออกมานะคะเนาะอันนี้เราก็มาดูกันนะคะ ตัวเลขชุดนี้นะคะน่าจะใช้เข้าร่วมในการชนตัวเลขนะคะ ซึ่งว่านาคก็จะใช้อยู่ทุกๆครั้งนะคะเนาะอันนี้นาคก็คัดออกมาแค่ของปีนี้นะคะ ถ้าปี 64 นี่คือไม่ได้ออกมาแล้วคือมันเยอะเกินนะคะเพื่อนพี่เนาะเดี๋ยวเวลามันจะกินไปเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะโหลดลงยากนะคะ เอาแบบรวดรัดตัดตอนนะคะ เพื่อนพี่เอาแบบง่าย ๆนะคะ ชุดนี้นะคะเนาะนาคก็เอาออกมาตั้งแต่งวด6 92นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ น่าจะใช้ในการตัดตัวเลขนะคะ น่าจะใช้ในการตัดตัวเลขออกมานะคะ คือจะเอาชุดนี้นะคะ ก็คือเข้าไปชนนะคะ เพื่อนพี่เข้าไปชนตัวเลขนะคะ ที่ นาคทำขึ้นมานะคะ แต่ละงวดนะคะนาคทำขึ้นมาแต่ละงวด จริงๆแล้วตัวนี้นะคะ6กับ9กับ0คือชุดนี้มันเป็นชุดที่ขยายออกแล้วนะคะเพื่อนพี่มันเป็นชุดที่ขยายออกแล้วนะ ชุดขยายออกแล้วนี่หมายถึงว่า ตัวเลขที่มันหลุดนะคะ แล้วนาคก็เอามาทำการนะคะทำการขยายออกนะคะ เพื่อนพี่เนาะเพื่อที่จะให้ ตัวเลขมันเดินต่อนะคะ เดินต่อแล้วก็เข้าต่อได้นะคะเนาะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรยากนะคะ เอาแบบง่ายๆ อันนี้งวดต่อไปนะคะ งวดต่อไปนี้ก็คือเดี๋ยวนาคลงรอเรือไว้ก่อนนะคะ ก็คือลงแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะนาคตั้งชื่อว่าชุดรวยล่างที่นาคชนตัวเลขแต่ละงวดออกมานะคะเพื่อนพี่ นาคชนตัวเลขแต่ละงวดออกมานะ ชุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือชุดนี้ก็เป็นชุดที่ โอเคนะคะ แล้วก็ คือที่น่าลุ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า คือน่าลุ้นอีกหนึ่งชุดนะคะน่าลุ้นอีกหนึ่งชุดนะคะเพื่อนพี่เนาะ เพราะว่า คือตอนนี้น่าจะไล่ลงเลยนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าคือว่างนะคะ ว่างนะคะ ก็ค้าขายด้วยนะคะ แล้วก็ทำตัวเลขด้วยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ชอบนะคะ แต่คือ ก็ไม่อะไรนะคะเพื่อนพี่เนาะเราก็ไปเตรียมตัวลุ้นกันต่อนะคะ <laughs> ชุดนี้ก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าตัวเลขนะคะ คือมันจะไปในแนวทางไหนนะคะ เพื่อนพี่ดูนะ ชุดนี้มันก็บ่งบอกแล้วนะคะ ว่าตัวเลขมันจะไปในแนวทางไหนนะคะเนาะมันจะไปในแนวทางไหนนะคะเพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นแล้วคือ งวดที่จะออกงวดใหม่นี้นะคะ เราก็มีลุ้นนะคะเพื่อนพี่ทีนี้เราก็ไปว่ากันด้วยสูตรยืนพิสูจน์นะคะ มีลุ้นนะคะเพื่อนพี่มีลุ้นทุกงวดนะคะมันจะทำให้ คือช่วงระหว่าง <laughs> ตัวเลขออกนะคะ ก็ จะมีแบบหายใจไม่ออกนิดนึงนะคะ <laughs> พอตัวเลขออกแล้วนะคะ ก็รู้ว่ามันออกตัวนี้นะคะ ก็คือ ก็ชื่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าทุกอย่างเราก็ ว่ากันด้วยสูตรนะคะเนาะเอาอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่เนาะ เราดูแบบว่าให้เป็นแนวทางนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าตัวเลขคือมันเป็นของที่จับต้องไม่ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การทำตัวเลขของนาคคือแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะเนาะเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เรียนรู้แบบง่าย ๆนะคะเพื่อนพี่ อันไหนที่นาคใช้ในการตัดตัวเลขนาคก็จะทยอยเอาขึ้นออกมาให้ได้ชมนะคะ คืองวดนี้นะคะก็คือจะทำเต็มที่นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านาคจะทำเต็มที่นะคะนาคก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะเพื่อนพี่เนาะ จะเอาชุดก่อนนะคะ แต่จะเอาชุดแบบว่าไม่ปักหลักนะคะ จะเอาชุดแบบไม่ปักหลักนะคะ ก็คือให้ได้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวชุดที่ปักหลักก็เดี๋ยวดูนะคะ ว่าชุดไหนเดินนะคะนาคก็จะเอาชุดนั้นมาลงนะคะเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ นาคจะลงไล่ๆกันเลยนะคะ นาคจะลงไล่ๆกันเลยนะคะเนาะ ถ้าว่างก็คือจะรีบลงเลยนะคะ นาคก็เอาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู แล้วก็พิจารณากันก่อนได้เลยนะคะเนาะแต่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดที่นาคลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเลขนะคะ เพื่อนพี่จะคล้ายกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ได้เลขเด่นออกมาแล้วนะคะ เราได้เลขเด่นออกมาแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องไปหาหลัก2ตัวนะคะ ก็คือชุดรับทรัพย์ เราก็ต้องไปรอดูนะคะ ว่าชุดรับทรัพย์เนี่ยคือมันจะเป็นเลขไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าชุดรับทรัพย์นะคะ คือมันไม่ตรงกับเลขชุด ชุดที่1นะคะ ชุดนี้นะคะที่นาคลงให้นะคะ เราก็สามารถจับขั้วกันได้เลยนะคะ ง่ายค่ะเพื่อนๆพี่ตัวเลขนะคะ ง่าย แต่ทีนี้ว่า อันไหนที่มันเข้านาคก็จะพยายามเอาขึ้นมาให้ได้ชมนะคะเนาะแต่ คือจะไม่เอาขึ้นมาเลย มันก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนพี่เนาะก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวช่องของนาคคือจะหายนะคะ เดี๋ยวนาคจะทยอยนะคะ เพื่อนพี่ทยอยเอาขึ้นมาให้ได้ชมกันนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ตัวเลขอย่าเครียดนะคะ คืออารมณ์ดีๆไว้นะคะเพื่อนพี่แล้วก็ตัวเลขนะคะ ที่เราทำเนี่ยคือมันจะได้แบบง่ายๆนะคะเนาะอันนี้คือในการทำตัวเลขของนาคนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ เก็บไว้พิจารณาอีกหนึ่งชุดนะคะ